ยังอยู่กับรายการผู้หญิงรู้จริงนะครับในช่วงกูรูปรึกษาปัญหาหญิงหญิงนะครับซึ่งในช่วงนี้เองนะครับที่อาจารย์อ้นนะครับกูรูคนใหม่ล่าสุดของเรานะครับซึ่งอาจารย์เองเนี่ยก็จะมีศาสตร์นะครับซึ่งเป็นการรักษาในรูปแบบแบบโบราณนะครับเป็นศาสตร์แบบล้านนานะครับมานำเสนอให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้รู้จักกันถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับส่วนตัวต๊อบเองนะครับแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยก็น่าจะสนใจเช่นเดียวกัน
เรา เลื่อนมานิดนึงได้ไหมครับ
แล้วก็หนึ่งรูปแบบการรักษานะครับนั่นก็คือการรักษาที่เรียกว่าย่ำขางครับซึ่งตอนนี้เราได้นางแบบสาวสวยนะฮะนอน <laughs> ตรงนี้นะครับนอนเป็น
โค้กให้เห็น
นางเงือก mermaid เลยนะครับคุณเปิ้ลชมัยพรนั่นเอง
มึง ค่ะ
คุณเปิ้ลเองเนี่ยตอนเด็กๆเคยมีปัญหาเกี่ยวกับขา
ใช่ขาขวา
ขาขาขวา
อือหือ
ก็จะมีปัญหา ส่งผลจนถึงตอนโตมันก็ยังแบบว่าปวด
อือหือ มีปวดใช่
อยู่ใช่ไหมฮะ
แล้วก็เดินชอบเดินสะดุด
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการ
เส้นไม่แข็งแรง
เวลาคนที่เป็นอย่างนี้นี่ก็สามารถใช้วิธีการรักษาด้วยวิธีการ
ใช่เดี๋ยว
ได้ใช่ไหมคะย่ำขาง
ย่ำขางได้ใช่ไหม
โอ้ตึงจริงนะเนี่ย
ได้
ตึงไหมฮะ
ตึงมากตึงมาก
ตึงครับตึงมาก
ตึงมาก
ไม่น่าเชื่อ
ทำไมคะเป็นผู้หญิงตึงเหรอคะ
ว่า ไม่ คนสวยจะตึง
เออ
จะมีความตึงที่ขา
เอา เอา หู
หนูก็เป็นคนนะ
ตึงที่ขาไม่ได้ตึงที่หู
หูหูตึงอยู่แล้วไง
นะครับ
อ่ะ รายการเรา
อ๋อ
เออ
ในแต่ละช่วง จะแบบเวลาแพงมากครับอาจารย์อ้นเพราะฉะนั้น
ค่ะนะเออ
เดี๋ยวเราก็
ต้องรีบ
เราจะเริ่มรักษา
อย่างรวดเร็ว
มีส่วนผสมอะไรหนูเห็นมีเหลืองๆคือ
อะไรห้าม
คือไผ่เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมฮะ
ปลายเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
อยากบอกไว้ก่อนว่าห้ามลอกเลียนแบบ
ห้ามลอกเลียนแบบห้าม
อ่า
ผู้ชมทางบ้านเนี่ยห้ามเลยนะครับ
ทำเอง
อืม
ลอกเลียนแบบที่ว่านี่คือห้ามไปลองเล่นเองทำเองนะครับเพราะว่า
ห้ามย่ำห้าม
นี่ไม่ใช่เอาไม้ตีหนูนะ
ขางขาง
<laughs> ขาง
ขางเนี่ยมันก็ร้อนมากเวลาอยู่บนเตาไฟปกติเราจะใช้เป็น
อืม โอ้โห
เตาถ่านนะครับแต่นี้ ต้องใช้เตาไฟฟ้าแทน
อืมค่ะ
มันร้อนมาก
อือหือ
นี่
อ
เออืดูสิว่าร้อนไหม
ม ไม่พองเหรอหน้าเท้าอาจารย์นุ่น ต้องเอา
นี่นะฮะ
ต้องเอาไผ่ผสมกับอะไรคะ สูตรเป็นเป็นสูตรเขา
ไพลเมื่อสักครู่นี้นะครับถูกหั่นมาเป็นฝอยแล้วก็ผสมกับ
อือหือ
มันก็ร้อนมันอุ่นๆยังไม่
แม่ อ๋ออุ่นอุ่น
อุ่น
คือ
อือฮะ
เอาร้อนกว่านี้ไหมครับอาทีมงานจ๋ามาปรับ
ครับ
อืม
ไฟให้อาจารย์อ้น
ปรับไฟ
อ๋อปรับแล้วครับปรับแล้วครับ
อ่าฮะ
อ่าโอเค
เออ
ก็อย่าเลียนแบบนะครับ
อย่าเลียนแบบครับย้ำครับ
อย่าเลียนแบบนะคะย้ำนะคะ
ทำไมมันถึงเป็นน้ำอย่างนั้นฮะ
อือหือ
มันระเหยไงครับ
น้ำน้ำมันคือน้ำอะไรครับ
น้ำคือน้ำอะไรใช่
สมุนไพรนะครับ
น้ำสมุนไพรอันนี้แหละใช่ไหมครับ
น้ำสมุนไพร
ครับ
อ่าฮะ
เริ่มร้อนแล้วครับ
อ๋อโอเค
เอาเริ่มร้อนละ
อ่า
มันก็คือ
วิธีการนวดอีกแบบหนึ่งเหรอคะ
นวดนั่นแหละใช่ไหมครับแต่ว่า
ใช่ครับ
ใช้เท้านวด
ใช้เท้านวด
ใช้เท้านวดอือหือ
แล้วก็เอาเท้าจุ่ม
แล้วโดยใช้อือหือ
สมุนไพร
ค่ะ
และไปย่ำที่ขาง
อือหือ
ที่มันมีความร้อนและพลังงานอยู่เป็นพลังงานสะสมดั้งเดิมนะครับ
อือหือ
เป็นพลังงานจากการถูกใช้งานมันไม่ใช่ขางใหม่ๆนะฮะเป็นขางที่ผ่านการไถนามาแล้ว
ค่ะ เหมือนการบอกว่านวดแล้วก็มีเหมือน
ฮะ
เออเนาะ เราจะมีความรู้สึกว่ามัน เจ็บนิดๆนะ เพราะเพราะเป็นเพราะว่าเส้นตึงเกินไปหรือเปล่าคะ
ครับผม นอกเหนือจากการ
อืม
ย่ำขางเพื่อที่จะรักษาอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับรวมถึง
ค่ะ
อย่างเมื่อสักครู่เราคุยกันว่าไอ้โรคหมอนรองกระดูก
อือหือ อือหือ
ก็สามารถรักษาได้
อือหือ
อาจารย์อ้นบอกว่าอัมพฤกษ์อัมพาต
ก็ได้เหมือนกัน
ก็ใช้วิธีการย่ำขางเนี่ยในการรักษา
อือฮะ
ทำไมฮะทำไมย่ำขางจึงสามารถรักษาอัมพฤกษ์อัมพาตได้
รักษาอัมพาตได้ใช่
ก็รักษาได้มานานนะครับเพียงแต่ว่า คนสืบทอดเรียนน้อยนะครับ
อื
อ๋อ
เพราะว่ามันร้อนนะฮะมัน
ม ไม่ค่อยมีใครเขา กล้าทำใช่ไหมคะหรืออะไร
มันเป็นเรื่องของความร้อนใช่ไหมครับจากขางที่ไปเปิดรูขุมขน
ค่ะ อือฮะ
ครับ
หรือรวมถึง
อืมให้พี่ต๊อบถาม
รวมถึงไอ้ ที่กล้ามเนื้อทั้งหมดที่ทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ใช่ครับ ครับตอนไปเรียนก็คือก็คิดว่าทำยังไงให้ คนไข้หายไวที่สุด
อ๋อ
พอนวดมันช้า
อืม อ
นะก็เลยไปเรียนืเพื่อ
ม
สรุป
และอยากให้คนไข้ที่มาหาเนี่ยหายไว ไม่ใช่มาเป็นยี่สิบสามสิบคนนะครับ
อืม
สรุปแล้วโดยพื้นฐานเนี่ยการนวดคนที่เป็นอัมพฤกษ์ถ้าเกิดนวดสามารถหายได้ถูกไหมฮะ
อืม
ถูกไหมครับพูดอย่างนี้ หรือว่ามันจะต้องเจาะจงว่าจะต้องเป็นวิธีการย่ำขางเท่านั้น ถึงจะมีโอกาสหาย
ก็ นวดก็หายได้แต่ว่าต้องต้องเรียนมา
นวดก็หายได้ มันนาน
ครับต้องเป็นระดับฝีมือ
ต้องปรับ
คือเรียนมาลึกซึ้งอ่ะ ไม่ใช่นวดผ่อนคลายต้องนวดแก้อาการนวดรักษาเพราะว่า
อ๋อก็คือต้องเป็นคุณหมอหมอนวดที่
เฉพาะทางอืม
ต้องระดับปรมาจารย์แหละถึงจะสามารถนวดแล้วแบบทำให้อัมพฤกษ์หายได้
อือหือ
ครับ
ทีนี้อะย่ำขางเนี่ย เมื่อวานเราเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วเผื่อว่าคุณผู้ชมเพิ่งเปิดมา
อ่าฮะ
มันเหมือนตัดขั้นตอนการนวดครับ
ค่ะ
นวดเนี่ยปกติอาจจะสองชั่วโมง
อ่าฮะ
แต่ย่ำขางหรือว่าการตอกเส้นเนี่ยมันสิบนาทีก็เสร็จ
ค่ะ
เช่นเดียวกัน ทำให้การรักษาอัมพฤกษ์เนี่ยมันเร็วขึ้น
ใช่ ค่ะ
แล้วก็เห็นผลไวขึ้น
ใช้เวลานานไหมคะแต่ละคนส่วนอย่างเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตต้องใช้เวลาการนวดเนี่ยนานแค่ไหน
ก็
เจ็บไหมฮะเจ็บหรือร้อน
ใช้ได้หนูทนได้
หนูทนได้
<laughs> ดีนะดีนะชอบนวดเออ
ชอบใช่ไหม เราอะชอบเลย
อ๋อใช่ค่ะ อืม
นี่นะครับเป็นรูปแบบ
เรามี มีอาการจริง ปวดนิดนึง
อือหือ
อืม
ใช่ไหมครับ
อ๋ออืม
ตรงนี้เลยอ่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยเราชอบตรงที่แบบคือบางทีเราอธิบายไม่ได้ว่าเราปวดตรงไหน
ใช
เราอ่ยากให้คนที่นวดเราหรือว่ารักษาเราอ่ะ
เออแล้วเราจะรู้ อืม
จับเรารู้เองว่าจะต้องนั้นย้ำตรงนั้น
ตรงนั้นใช่
แล้วมันจะสะใจมากมาก
มันจะมันรู้สึกว่าโอ้ ฉันทนได้ <laughs> ทนได้แต่ว่าความทนของเราคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทนแล้วเราดีขึ้นอ่ะเราหายอ่ะเออ
อ่ะ ระหว่างนี้ เออ ครับ ระหว่างนี้สงสัยอะไรก็ยังพอมีเวลาโทรเข้ามาก็ได้นะครับมาคุยกันสอบถามถึงรูปแบบการรักษาของอาจารย์อ้นนะมาเป็นกูรูประจำรายการของเราคนใหม่ล่าสุดนะครับ
ถามได้นะคะ แล้วอย่างนี้ต้องนวดจะถ้าสมมติอย่างคนมีปัญหาที่แบบว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างเงี้ยค่ะเขาต้องนวดกี่ครั้งเขาถึงจะดีขึ้นหรือว่า
อืม
ถึงแบบอาการถึงแบบหายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้องใช้ระยะเวลานานไหมคะ
นานไหมฮะ
อ๋อ
อาจารย์อ้นนานไหม
ไม่นานหรอกครับ
ไม่นาน
ไม่นาน
แต่ว่ามาครั้งเดียวนี่เราตรวจดูแล้วว่าถ้าย่ำดูนี่ เราก่อนมานี่เราเดินได้กี่ก้าวหลังแล้วเดินได้กี่ก้าว
อ๋อดูว่าแบบว่าพอรักษาเสร็จมัน
อ๋อ
เห็นผลได้ดีระดับไหน
อือหือ
ครับของเรานี่ก็รับรักษาแล้วนะครับตรวจดูแล้วว่าจะไม่เกิดจากอุบัติเหตุ
อืม
อือหือ
อืม
อย่างนี้เราก็รักษาให้เห็นผลเลย
อ๋อถ้าเกิดเป็นอุบัติเหตุมันคงไม่ใช่ละมันมาย่ำ
ครึ่งท่อน
เออ
ขางไม่ได้ละ
อย่างนี้ไม่ได้ เกิดอุบัติเหตุอย่างนั้นนะครับ
มันเป็นเรื่องของเส้นแบบ
ค่ะ
ที่เปราะบางมากกว่าที่จะใช้วิธีการรักษาด้วยการย่ำขางได้มัน
เปราะบางมาก อืม
รักษาได้ทั้งตัวไหมครับ
เหยียบต้องเหยียบทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ธรรมดาก็เหยียบถึงประมาณเอว
ถึง
อ๋
ช่วงหลัง
เอวถึงตรงนี้ลงไป
อ อือหือ
ครับช่วงบนเราก็ไม่เหยียบ
เออนั่นน่ะสิใครจะ
อ่าฮะค่ะ
ก็ได้แค่นี้
เหยียบศีรษะเนาะ
อืมอืมเออ
ครับ
สบายจริง
เราไม่เหยียบ
ๆแต่นี้รู้สึกเส้นรู้สึกเส้นคลายอ่ะ
ใครไหมฮะ
เออใช่รู้สึกแบบเจ็บน้อยลงแล้วก็เส้นคลาย
เออ
อือหือ
มันมีข้อห้ามหรือข้อควรปฏิบัติอะไรในช่วงระยะระยะเวลาที่เรามารักษาด้วยการย่ำขางไหมฮะ
ก็ อย่าเครียด
อย่าเครียด
นะครับ
อืมไม่เครียดไม่เครียด
พยายามอย่าเครียดความเครียดมันก็บางทีป่วยแล้วก็ ทำให้สุขภาพจิตเสียหายไปด้วยครับ
อื
ครับผม
ม
นะครับเพราะเป็นมานานแล้วก็
อืม
ทำมันก็ลำบากผมที่สนใจหรือก็ ศึกษาด้านนี้โรคนี้โดยเฉพาะเพราะว่า
อืม
เดือดร้อนทั้งครอบครัวป่วย
ค่ะ
อืม
คนเดียวนะต้องหาคนดูแลต้องค่าใช้จ่ายจะไปไหนก็เป็นห่วง
เพราะโดยส่วนมากเนี่ยคนที่ป่วยจะเป็นคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวมันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดมาก
ใช่ไหมอืมนะคะ
นะครับแล้วก็ต้องต้องมีคนดูเข้าห้องน้ำเข้าห้องท่าอะไรเนี่ย
อืม ต้องดูแล
ลำบาก
ครับผม
อืมหือ
แล้วก็มีแผลกดทับ
อืม
ใช่ไหมครับต้องคอยพลิกตัว
อือหือ
อืม
ค่ะ
กลางคืนก็
นะคะ
คนดูคนดูคนดูแลจะเหนื่อยมาก
อือฮึนะคะงั้นเดี๋ยว
นะครับเป็นห่วงจะไปเที่ยวทิ้งเอาไว้คนเดียวก็ห่วง
ค่ะนะคะ
แล้วก็ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชม เดี๋ยวโทรมาคุยกัน หลังไมค์นะฮะหรือว่าได้เบอร์ของอาจารย์อ้นไปแล้วเนี่ยต้องบอกนี้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมหลายๆท่านที่ อาจจะมีปัจจัยน้อย
อืม
เงินไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ
ค่ะ
มีนะครับทีมงานอาจารย์อ้นซึ่งยินดีที่จะทำการรักษาแบบฟรีๆด้วยนะฮะ
ต้องดูเคสด้วยนะ
แต่แล้วแต่เคสนะครับแน่นอนอยู่แล้วว่าการทำงานหรือว่าการประกอบอาชีพอะไรก็ตามแต่มันก็ต้องมีเงินใช้เป็นปัจจัยถ้าเกิดเราพอมีเงินเราก็จ่ายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดรายไหนที่แบบเดือดร้อนจริงๆเนี่ยอาจารย์อ้นแล้วก็ทีมงานก็ยินดีมากๆนะครับที่จะทำการรักษาได้ฟรีเดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปพักกันสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการผู้หญิงรู้จริงพร้อมกันนะครับอีกสักครู่หนึ่งครับ
อือฮึ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ